สวัสดีครับ SunitJo Travel Channel นะครับ ตอนนี้อยู่ที่กรุง Manila นะฮะ ประเทศฟิลิปปินส์นะครับ อยู่ใกล้ๆกับ โซนของสถานทูตอเมริกันนะฮะ ก็เราพักที่นี่ครับ โรงแรม M Hotel นะฮะ จองผ่าน Booking Agoda นะฮะ อันนี้เป็นโบสถ์ของเขานะครับ ชื่อเอมิตานะฮะ โบสถ์เอมิตานะฮะ อันนี้เป็นรถ ประจำชาตินะครับ เป็นรถรับจ้าง คล้ายๆรถสองแถวบ้านเรานะฮะเขาเรียกว่า jeepney นะครับ รถ jeepney จะมีวิ่งกันให้เกลื่อนถนนนะครับ ที่เมือง Manila แห่งนี้นะฮะ ดูครับ ก็คน ฟิลิปปินส์เขาจะใช้รถแบบนี้นะครับ ในการสัญจรเดินทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนทำงานออฟฟิศ หรือว่าคนทำงานทั่วไปคนสัญจรไปมานะครับ จะใช้รถประเภทนี้ สองแถวประเภทนี้นะครับ ในการ ถือว่าเป็นรถ public นะฮะ รถสาธารณะ เขาจะมีป้ายบอกชัดเจนนะครับ ว่าไปไหนไปไหนนะฮะคิดเป็นระยะเหมือนบ้านเราแล้วครับ แต่ค่อนข้างเตี้ยหน่อยฮะหลังคามันจะ เตี้ยนิดนึงนะฮะดูครับ เป็นรถร้อนนะฮะไม่มี แอร์นะฮะ นะครับ ตรงนี้รู้สึกจะเป็น ฟาสต์ฟู้ดนะฮะ ชื่อ โจลิบี้นะฮะน่าจะเป็นพวกคล้ายๆไก่ เค เอฟ ซี นะฮะ โอ้ดอกไม้สวยครับ นี่ครับ ดอกไม้แถวนี้สวยครับ เซเว่นอีเลฟเว่นมีอ่าทั่วไปนะครับ ในที่เมือง Manila นี้นะฮะ แล้วก็อันนี้จะเป็นรถอ่า เขาเรียกอะไรอ่ะสามล้อรับจ้างนะครับ นี่ครับแบบนี้ฮะ ก็จะมี ผ้าปิดร่มปิดนะครับมีแบบจักรยานก็มีฮะมีแบบจักรยานนะครับ เดี๋ยวค่อยเรียกค่อยถามเขาว่าชื่ออะไรนะฮะ แบบจักรยานแล้วก็มีแบบเอ่อเป็นรถเครื่องก็มีนะฮะ อ่านี่ครับ จักรยานนี้น่าจะไปใกล้ๆนะฮะ ที่แท็กซี่เมือง Manila นี่ก็จะไม่มีมิเตอร์นะฮะจะเป็นการต่อรองกันเองนะฮะราคานะครับ เราก็โดนกันมาแล้วนะฮะแต่โชคดีครับเราไหวตัวทันนะฮะที่สนามบินนะครับ ลงมาปั๊บเขาเรียกแท็กซี่ไหมเขาถามว่าไปโรงแรมเท่าไหร่นะครับเขาบอกว่าพันห้า พันห้าเปโซก็เท่ากับพันห้าร้อยบาทนะครับทีนี้เอ่อ SunitJo ก็ไหวตัวทันก็ไปถาม security หรือว่ายามนะฮะก็ ลองแกล้งถามเขาบอกว่าถ้าเกิดไปจากที่นี่ไปโรงแรม เอ็ม Hotel เอา เอาแผนที่เขาดูนะเขาบอกว่าประมาณเท่าไหร่เขาบอกว่าประมาณ สามร้อยห้าร้อยอะไรอย่างงี้ครับก็เลย นั่นแหละฮะก็เลยไม่ไม่ไม่ใช้บริการของ แท็กซี่ที่เรียกที่จากสนามบินนะฮะก็เตือนเพื่อนๆนะครับอย่าใช้ อ่า แท็กซี่ที่สนามบินนะครับถ้าคุณจะใช้คุณต้องต่อรองราคาเขาก่อนนะครับ ก่อนอื่นเขาจะเรียกราคาแพง ก่อนนะฮะแล้วให้ต่อรองกันลงมาเองนะครับ จริงๆแล้วพอมารู้อีกทีหนึ่งราคาปกติจากโรงแรม เอ็ม Hotel ไปที่สนามบินก็เป็นราคาทั่วไปแท็กซี่เขาเอากันอยู่เรียกกันอยู่สามร้อยเปโซนะฮะหรือว่าสามร้อยบาทนะฮะไปสนามบินระยะทาง ประมาณเจ็ดอ่าแปดกิโลนะครับไปสนามบินนะครับ ก็นั่นแหละครับ สามร้อยบาทนะฮะเห็นไหมครับจากราคาพันห้าเหลือสามร้อยบาทก็เป็นข้อคิดนะครับสำหรับเพื่อนๆนะที่มาเที่ยวเมือง Manila เมืองฟิลิปปินส์หรือว่าประเทศอื่นๆก็ช่างนะฮะก็อาจจะคล้ายๆกันนะครับสำหรับการต่อรอง เรื่องของราคารถนะครับก็ไม่ว่ากันนะครับเป็นเรื่องราวของการทำมาหากินนะครับ ก็เขาอาจจะได้อยากอยากได้ราคาแพงนะครับแต่ ถ้าเพื่อนๆ ศึกษาข้อมูลก่อนไปก็ดีครับว่า ราคา ค่าครองชีพค่าใช้จ่ายของเมืองนั้นๆราคาเท่าไหร่ก็ อยากจะให้เป็นข้อมูลนะครับในการท่องเที่ยว เพื่อนๆจะได้มี งบประมาณมีเงินเที่ยวได้หลายๆวันนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel นะครับ เมือง Manila ประเทศฟิลิปปินส์ครับ